ไม่พบกันนานเลยนะเซย่า ยังจำข้าได้หรือเปล่า ชุน ข้าจะลืมเจ้าได้ยังไงกันล่ะ คิดไม่ถึงว่าผ่านไป 6 ปีแล้ว เราจะได้พบกันที่นี่อีก หีบใบนั้นคือคลอสงั้นสินะ ดีจังเลย เจ้าเองก็ผ่านการฝึกพิเศษกลายเป็น knight แล้ว ชุนต่างหากล่ะ ทั้งที่เมื่อก่อนเป็นแค่เด็กขี้แย ตอนนี้ดันกลายเป็น knight ของเทพีไปซะแล้ว
ผมจะมาบอก 5 เหตุผลนะครับที่แฟนๆ Saint Seiya จะต้องเล่นเกมนี้ครับ คลิปนี้ต้องดูให้จบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาแจก gift code ให้ทุกคนด้วย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม NEGI ครับผมวันนี้ผมมีเกมที่เหล่าแฟนๆ Saint Seiya ต้องไม่พลาดโดยเด็ดขาดครับ เพราะว่าเกมนี้ครับดัดแปลงมาจากซีรีส์ Saint Seiya นั่นเองครับ แล้วก็ไม่ใช่มาแต่แบบตัวละครหรืออะไรอย่างนี้นะมาหมดครับ เนื้อเรื่องทั้ง original ทั้งพล็อตต่างๆเนี่ยพร้อมให้ทุกคนที่แบบรัก Saint Seiya เนี่ยเสพกันแบบเต็มๆเลยครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ ก็มาเกริ่นกันแบบไวๆก่อนนะครับผม Saint Seiya เนี่ยเป็นซีรีส์มังงะนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เขียนโดยอาจารย์มาซามิคุรุมาดะครับผมที่ต้องบอกว่าโหเป็นการ์ตูนดังมากในยุคแบบ 80 น่ะทุกคนคิดดูดิ 36 ปีแล้วทุกคนโคตรตำนานครับสำหรับ Saint Seiya และต้องบอกเลยครับว่า Saint Seiya Legends of Justice เนี่ยเป็นเกมที่ Official เลยนะจาก Saint Seiya นะครับแล้วก็เป็นเกม Saint Seiya ที่เป็น IDLE RPG เกมแรกนะครับผมโห แล้วทุกคนคิดดูดิว่าเวลาเราเล่นเกมมันจะพาเราย้อนเวลากลับไปในช่วงวัยเด็กของเราอ่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวละคร ชื่อท่าชื่อ skill หูที่แบบเราเล่นกันน่ะเราเล่นกับเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเวลาเราหูมันแบบมันพาเราย้อนเวลาย้อนกลับไปครับกลิ่นต่างๆ ที่เราเคยดูการ์ตูนตอนเด็กๆเนี่ยมันจะกลับมาหมดเลยครับ และสิ่งที่มันจะเติมเต็มเรานะฮะนั่นก็คือตัวละครต่างๆ นั่นเองครับ ตัวละครที่ทุกคนคุ้นชื่อแน่นอนไม่ว่าจะเป็น1เพกาซัสเซย่านี่นะฮะพระเอกของเรื่องเลยที่ใครๆก็อยากเป็นเวลาจะเล่นกับเพื่อนเนี่ยโอ้โหแย่งกันเป็นตัวนี้กันกระจายเลยนะครับผมหรือไม่จะเป็นอันโดรเมดาชุนนี่โคตรเท่ครับต้องบอกว่าตัวละครมาครบกันจริงๆนะแล้วก็มีดราก้อนชิริวครับ ใครที่แบบชอบมังกรก็ต้องเป็นตัวนี้เลยครับแล้วก็ซิกนัทเฮียวกะครับรวมไปถึงฟีนิกซ์อิคินะครับผมหุยคือ 5 ตัวละครเนี้ยมันจะมาให้เราตอนแรกเลยนะ เราสามารถเก็บตัวละครทั้ง 5 ตัวนี้ที่เป็นตัวเอกอะครบภายใน 5 นาที ไม่เชื่อทุกคนลองเล่นดูครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้มาแค่ 5 ตัวนี้ที่ผมบอกนะ มีทั้งหมด 88 ตัวครับโคตรเยอะนะครับ ก็ทุกคนก็สามารถรวบรวมนะครับตัวละครต่างๆเนี่ยแล้วก็มารวมทีมกันได้ครับ โดยในเกมนี้ฮะจะมีในเรื่องของระบบของอาชีพแล้วก็ระบบธาตุด้วยนะทุกคน 6 ธาตุ4 สายการเล่นนะครับผมก็จะมีธาตุดินน้ำลมไฟแสงสว่างแล้วก็ความมืดครับผมส่วนสายการเล่นเนี่ยตัวละครก็จะเป็นแบบสาย Protector นะฮะสาย Warrior สาย Assassin นะครับแล้วก็สาย Knight โหก็ต้องบอกว่า แล้วแต่ทุกคนจะจัดทีมของตัวเราเองเลยนะว่าเราจะจัดทีมยังไง เพราะว่าระบบเกมเนี่ยมันมีเยอะมากครับที่เราจะต้องทำการจัดทีมให้หลากหลายเพื่อที่จะเล่นในเกมนี้ครับต้องบอกว่ามันมาก ผมจะมาบอก 5 เหตุผลนะครับที่แฟนๆ Saint Seiya จะต้องเล่นเกมนี้ครับเหตุผลแรกเลยครับที่จำเป็นสำหรับทุกคนมากนะครับนั่นก็คือการที่มันเล่นง่ายครับง่ายแบบง่ายโคตรง่ายมากครับเพราะทุกคนลองสังเกตดูครับว่าชีวิตประจำวันของเราโอ้โหยิ่งคนในวัยทำงานแบบเราด้วยนะมันยุ่งมากมายเลยเวลาไม่ว่างจากงานไหนจะต้องเดินทางอีกมีเวลาว่างตอนอะไรตอน อย่างเดียวครับเอาจริงๆนะแต่ปัญหาทุกอย่างจะหมดไปครับเพราะว่าเกมนี้มันเล่นง่ายแล้วมันเป็นเกมที่แม้แต่เราปิดเครื่องไว้ออฟไลน์ไว้หรือว่าออกจากเกมเนี่ยมันก็ยังเล่นให้เราตลอดเวลาครับและเมื่อต่อให้เราเปิดเกมขึ้นมานั่งเล่นเนี่ยในช่วงระยะเวลาว่างๆไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถไฟกลับบ้านหรือนั่งรถเมล์กลับบ้านก็เล่นโดยใช้เวลาไม่นานเลยทุกคนแล้วต้องบอกเลยว่าเกมนี้ฟีเจอร์เยอะมากเหตุผลที่2ครับเกมนี้มีระบบ Idle System นั่นเองครับIdle System คืออะไร หลายคนคงจะได้แค่แบบใครที่เล่นเกมสายเกมอยู่แล้วก็คงจะได้ยินกันมามั่งแหละ Idle พูดง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะ ก็คือเกมที่มันเล่นเอง ทุกคนเข้าใจไหม คือเราจะประหยัดเวลาจากปกติเนี่ยที่ใช้เวลาน้อยอยู่แล้วในการเล่นนะฮะ มาด้วยระบบ Idle System มันเล่นให้เราเองครับทุกคนไม่ต้องเสียเวลาที่แบบเฮ้ยเราจะต้องมาคอยนั่งกด skill หรืออะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาหรือเปล่ากลัวมันจะไม่เก่งอะไรต่างๆ อย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ คือเกมมันจะ run ไปเอง แม้เราจะออฟไลน์อยู่ ก็คือตอนที่เราปล่อยตัวละคร มันจะเดินไปต่อสู้เองอัตโนมัติเรื่อยๆเลยนะทุกคน ต่อสู้แล้วก็เก็บของรางวัลให้เรามาตลอดตลอดเลย ว่างๆวันหนึ่งเราเปิดเกมเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วมากดรับของรางวัล แล้วก็เอาของรางวัลไปอัพตัวละคร เฮ้ยแบบง่ายๆอย่างนี้เลยทุกคนไม่แบบคือไม่ต้องมานั่งแบบกังวลว่าเฮ้ยมันจะเก็บพอไหมเฮ้ยเราจะต้องเข้าไปกด skill ไหมอะไรเงี้ยไม่ต้องเลยครับ ด้วย Idle System ที่เขามีมาให้ในเกมนี้ครับ เหตุผลที่ 3 ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือกราฟิก 3D ที่โคตรสวยเลยครับ สวยจริง ทุกคนไม่เชื่อทุกคนถ้าทุกคนเล่นอยู่ แล้วเวลากด skill อ่ะโอ้โห มาอย่างเท่ครับ และ skill เนี่ยแต่ละตัวที่เราคุ้นๆกันเนี่ยไม่ใช่แบบเป็นตัวละครตัวเดียวนะ ยังมี combo ด้วยทุกคน เฮ้ยเป็นแบบ combo รวมกันภาพมันสวยมาก และอีกอย่างคือเวลาเรากด skill อ่ะไม่ใช่ว่าเรากดได้ทีละตัวแล้วก็ต้องรอกราฟิกมันปล่อย skill นู่นนี่นั่นแล้วถึงก็กดอีกตัวหนึ่งได้ ไม่มีครับทุกคน ทุกคนกดรัวได้เลยถ้าสมมุติว่าตัวละครของเรา 5 ตัวมันขึ้นอย่างเงี้ยปึ้ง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 กดได้เลยแล้วมันจะแบบใส่โอ้โหทุกคนอลังการมาก เหตุผลที่ 4 ครับ เกมต่อสู้สำหรับผู้ชายแมนๆอย่างเรานะครับ จะต้องขาดระบบนี้ไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือระบบ PVP แต่ต้องบอกว่า PVP ของเกมนี้มันเยอะมาก PVP เนี่ยมีทั้ง Point Race ครับผมมี Galaxy Wars สำหรับ Local Server ยังไม่หมดนะ ยังมี Sanctuary Deathmatch อีกนะครับ แล้วก็ยังมี Peak Arena และก็ยังมี Galaxian War สำหรับ Cross Server อีก Cross Server ก็หมายถึงว่าเวลาบางทีเราเล่นคนละเซิร์ฟเวอร์ก็ไปเจอกับเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ย ทุกคนคิดดูดิ มันมีกี่อันแล้วเนี่ย Point Race 1 และ Galaxy War 2 Sanctuary Deathmatch 3 Peak Arena 4 แล้วก็ Galaxian War สำหรับ Cross Server อีก 5 ระบบ PVP โคตรเดือดนะครับสำหรับใครที่ต้องบอกว่าใส่เต็มจัดเต็มเนี่ยต้องบอกว่าต้องมาเล่นเกมนี้จริงๆ และเหตุผลข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะครับ สิ่งที่เกมเมอร์อย่างเราเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือโซเชียลนั่นเองครับผมโหมีทั้งระบบโซเชียลและมีระบบกิลด์ด้วยครับทุกคนนะฮะเวลาเราเล่นเกมเนี่ยคือเราเล่นคนเดียวเนี่ยมันไม่สนุกแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นระบบโซเชียลต่างๆเนี่ยที่ของเกมนี้ที่เขาจะเข้ามาเติมเต็มให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นการแชร์ต่างๆนะครับแล้วก็ระบบกิลด์ครับที่มันจะทำให้เราเนี่ยมีสังกัดมีกิลด์มีกลุ่มเพื่อนฝูงของเราที่เรามาต่อสู้ไปพร้อมกันครับทุกคน และเกมนี้ยังมีระบบเพื่อนครับที่เราเนี่ยยังสามารถช่วยเหลือเพื่อนซึ่งกันและกันได้ด้วยนะครับผมเฮ้ยอันนี้คือโคตรเจ๋งเลย เหตุผลของการเล่นเกมของเราก็คือเราจะต้องเล่นกับเพื่อนครับทุกคนเล่นคนเดียวมันเหงาครับเล่นกับเพื่อนอย่างน้อยได้ขิงเพื่อนอะและสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยครับสำหรับใครที่ชอบกาชาครับโหต้องบอกเลยว่ากาชาเนี่ยสนุกมากผมเปิดได้ 5 ดาวเนี่ยนะทุกคนอย่างเจ๋งอะนะฮะตอนแรกๆก็เปิดฟรีนะทุกคนแล้วเปิดฟรีได้ 5 ดาวหู rate อย่างดีครับทุกคนก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองโหลดมาเปิดกาชากันดูนะ คือต้องบอกว่าเราก็เก็บตัวละครต่างๆ และยังแถมยังเอาตัวละครที่เก่งๆของเราเนี่ยเอามาเล่นต่อสู้ได้อีกครับ พูดมาทั้งหมดแบบนี้ไม่โหลดเล่นไม่ได้แล้วครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ โหลดมาเล่นกันครับ แล้วก็มาถึงช่วงที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะครับ ว่าผมจะมาแจก gift code ครับผม gift code จะขึ้นตามนี้เลย นี่ฮะ3 gift code ที่เอามาให้ทุกคนนะครับผม พิมพ์กันเป็นตัวใหญ่ด้วยนะพิมพ์ตามตัวอักษรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ทุกคนเลยนะครับผม และทุกคนก็จะได้ของต่างๆ ไอเทมต่างๆเนี่ยเอาไปอัปเกรดตัวละครทุกคนให้เก่งกันยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง NEGI ด้วยนะครับผม ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวเกมอะไรเกี่ยวกับอนิเมะอีกต้องรอชมกันให้ดีครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับกับ Saint Seiya Legend of Justice ครับ
行くぞ。俺はみんなの希望なんだ。ペガサス流星拳。